สวัสดีครับพบกับช่างโอซ่อมคอมนะครับ วันนี้มี โน้ตบุ๊กส่งมาซ่อมนะครับ เป็นรุ่น Dell inspiron นะครับ 5458 นะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ ผมจะจ่ายไฟเข้าไปนะครับ กด on นะครับ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็คือเปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวแกะเครื่องดูบอร์ดกันครับ
ดูตั้งนานแล้วไม่รู้ไม่อยากดูแล้ว
ตอนนี้ผม flash BIOS ไปนะครับ flash BIOS ไปแล้วเราจะมาลอง on กันดูใหม่นะครับ หลังจาก flash BIOS แล้วนะครับ ว่าจะขึ้นภาพไหมนะครับ ผมจะจ่ายไฟเข้าแล้วครับ ทีนี้กด on นะครับ มาลุ้นกันครับ ว่าจะใช่ BIOS ไหมนะครับ กด on แล้วนะครับ อ้าวขึ้นภาพแล้วครับผมก็ น่าจะมีปัญหาที่ BIOS นะครับ BIOS มีปัญหานะครับ ทำให้เปิดไม่ติดนะครับ ตอนนี้ flash BIOS แล้วก็ขึ้นภาพแล้วนะครับ เดี๋ยวผมประกอบเครื่องก่อนนะครับ มา test กันดูนะครับ ว่าจะผ่านไหมนะครับ ตอนนี้ประกอบแล้วนะครับ ก็ใช้งานปกตินะครับผม ก็น่าจะปิดงานนะครับ สำหรับ Dell นะครับ inspiron นะครับ 5458 นะครับ อาการมาเปิดไม่ติดนะครับ ก็ flash BIOS นะครับ ปิดงานนะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่น on board นะครับผม อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปนะครับ สวัสดีครับ